พอแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดให้มันได้จุดทุยนะครับนะ ลูกค้าทุกคนนะครับคนทุกคนนะ เราจะมีจุดทุยอยู่ตรงนี้นะครับพยายามจับดูนี่อันนี้จะเรียกว่าจุดทุยธรรมชาติเลย นะครับตรงนี้จะมีจุดทุยธรรมชาติถ้าสมมติลูกค้าเขาอยากได้รองสูงเนี่ยมันจะมาชนกับจุดทุยธรรมชาติของลูกค้าพอดี นะครับแต่ถ้าอยากได้ทุยเป็นกลางหรือว่าต่ำเนี่ยก็พยายามงัดนะครับ ไถเข้าไปแล้วก็งัดออกมาอย่างนี้นะครับงัดออกมาให้เป็นลักษณะเฉียงออกมาเงี้ยเนื้อผมตรงนี้มันก็จะเหลือเยอะ นะครับตรงนี้มันก็จะกลายเป็นทุยนะครับแต่ถ้าเรา ไถขึ้นไปตรงๆแล้วงัดออกมานะครับทุยมันจะไม่สวยนะครับมันจะเป็นขั้นออกมาอย่างนี้เลยมันจะไม่สวยนะครับพยายามงัดแล้วก็ freehand ให้มันได้ ธรรมชาติที่สุดนะครับก็ออกไปอย่างนี้เลยนะครับพยายามอย่าไปแนบแล้วก็งัดออกมานะครับให้โค้งๆขึ้นไปอย่างนี้ นะครับไถขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยเหมือนในภาพนะครับก็จะไถเป็นอย่างนี้ step การไถก็อยู่อย่างนี้เลยนะครับทำให้มันทุยนะเดี๋ยวส่องด้านข้างส่องด้านข้างหน่อยโอเคเนี่ย แนบเข้าไปอย่างนี้นะครับพอถึงช่วงรองตรงกลางหรือว่ากลางหูเนี่ย นะครับไถขึ้นไปถึงช่วงกลางหูปั๊บ freehand ขึ้นไปเลย นะครับเพื่อให้ได้จุดทุยนะครับเนี่ยถึงรองตรงกลางปั๊บ freehand ขึ้นไป นะครับได้ประมาณนี้แต่ห้ามมุดเข้าไปอย่างนี้แล้วดึงออกอย่างนี้นะครับจุดทุยมันจะไม่สวยนะครับมันจะเสียเลย นะครับพยายามทำให้มันเหลือตรงนี้เนื้อผมตรงนี้เยอะๆหน่อยนะครับเพื่อจะได้เชื่อมจุดทุยที่มันสวยขึ้นนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมครับ